เรียนเชิญท่านที่จะทำบุญร่วมสร้างพระเจ้าใหญ่ชัยมงคล สมทบทุนคนละห้าบาทสิบบาทก็เรียนเชิญที่กองอำนวยการนะครับขอบคุณครับ ผู้ใดหมานบังไฟก็เรียนเชิญนะครับเด้อ ผู้ละห้าบาทสิบบาท มาบริจาคสร้างพระเจ้าใหญ่ชัยมงคลอยู่กองอำนวยการครับ วันนี้มีพี่น้องมาร่วมงาน ชมบั้งไฟขึ้นสูงของบ้านกระจาย หนาแน่น ขอบคุณไปอย่างสูงครับที่ทุกท่าน
โอ้ยเนาะ
ให้ความสำคัญในการจัดงานในปีนี้
หนึ่งแสนบาท เล่นง่ายนะครับมีมาตรฐานนะครับสราชวงศ์
ห้าสิบสี่ร้อยครับสราชวงศ์ อ่ะต่อสราชวงศ์กอกมาเลยครับทีมงานของสามเทพครับ บังไฟพร้อมคนพร้อมขึ้นสูงสูง ลงสัสซาทำเวลาได้หลายๆทำเวลาได้เยอะๆสราชวงศ์ขอทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป พร้อมเขาไอ้ออส
ไปอีหลาไป
ไปสราชวงศ์ไป อ่ะเป็นหกสีติดฐานนิดๆอยู่นะครับไอ้ออส สราชวงศ์ ติดฐานพอประมาณ ยังไม่ทันได้ถึงเวลา สามสิบห้า สี่สิบ โยก ลากไปลากไป หมวกเข้ามันสูงครับ ต้องเบาสถานเดียว อาควันยังติดปลายปลายครับเพิ่งจะร้อยสามสิบ พี่น้องเบิ้งฝ่าแหลมๆที่ร้อยมาพี่น้องนั่นคือตำแหน่งหางของสราชวงศ์ ร้อยห้าสิบคะแนนว่านไป ล่างเราเบาก็ล่างไป เป็นหูบสีเก่าๆเงาๆเป็นหูบสีเก่าๆเงาๆเด้อไอ้วัดเด้อ สราชวงศ์ ปากขาวๆแจ่งๆจำๆเลยครับ แน่นผ่านไป
เกือบเท่าไหร่ก็เกือบ
เกือบห้าสิบครับ เอาเป่าดีพี่น้องเบิ้งมาทางซ้ายมือครับ คือตำแหน่งหาง สราชวงศ์ เบิงคักคักอาศิวาบอเบิง ไปแฟบโอโม แฟบโอโม เลขสี่ร้อยนี่บ่ขามนะครับบอกพี่บอกน้องครับเลขสี่ร้อยนี่บ่ขาม มันติดฐานนิดๆนะครับ คะแนนผ่าน กลางช่องเลยนะครับหัวด้านขวาหางด้านซ้าย คอยโยกคอยหมุน ตำแหน่งขวาโค้งๆพี่น้องฝังตัวกมา หกสิบห้ากระขามแล้วครับ ยังเป็นเวลา ตั้งครับสามร้อยเจ็ดสิบคะแนน
สามร้อยเจ็ดสิบคะแนน
มันไป
เจ้ากันบ่
ติดครับ